สถานีวิ่งกลับตัววิ่งเก็บของ จุดประสงค์ เพื่อวัดความเร็ว ความคล่องแคล่วว่องไวในการเปลี่ยนทิศทาง การเคลื่อนไหวของร่างกาย วิธีการสอบ ท่าเตรียม ผู้เข้ารับการสอบยืนอยู่หลังเส้นเริ่ม แล้วแต่ความถนัด การปฏิบัติ เริ่มปฏิบัติด้วยสัญญาณเสียง ให้ผู้เข้ารับการสอบวิ่งไปหยิบท่อนไม้ท่อนที่หนึ่งซึ่งวางอยู่ในวงกลมที่มีรัศมีหนึ่งฟุต และอยู่ห่างจากเส้นเริ่ม สิบ เมตร วิ่งนำกลับมาวางภายในวงกลม หลังเส้นเริ่ม แล้ววิ่งกลับไปหยิบท่อนไม้ท่อนที่สองซึ่งอยู่ในวงกลมเดียวกันกับท่อนไม้ท่อนที่หนึ่งแล้ววิ่งกลับมายังเส้นเริ่ม โดยวิ่งผ่านไปพร้อมถือท่อนไม้อยู่ในมือ ไม่ต้องวางท่อนไม้ท่อนที่สองลงภายในวงกลม ข้อห้ามการปฏิบัติ หนึ่ง เหยียบเส้นเริ่ม สอง ออกตัวก่อนสัญญาณเสียง สาม วางท่อนไม้ในวงกลม แล้วกระดอนออกนอกวงกลม ผู้เข้าสอบรายใดฝ่าฝืนข้อห้ามการปฏิบัติ สามารถทดสอบใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าทดสอบใหม่แล้วฝ่าฝืนข้อห้าม ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ การปฏิบัติที่ผิด หนึ่ง โยนท่อนไม้ สอง วางท่อนไม้นอกวงกลม ผู้เข้าสอบรายใดปฏิบัติผิด ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ ผลการสอบพลศึกษา ถือความเห็นของหัวหน้าสถานีเป็นเด็ดขาด